คุณผู้ชม ขออภัย โอ้ยว่าจะรวดเดียวจบก็ได้ต่อคลิปอยู่ดีอ่ะ <laughs> ไอ้เดลิเวอรี่ชวนคุย จริงๆเราอะชวนเขาคุยไม่เคยมาเหรออะไรทำไมได้โทรถามทางอะไรนะเขาก็บอกว่าเออผมจำสับสนกับอีกบ้านหลังหนึ่ง หันกลับมาดีเดชบุญราดน้ำอันนี้ไว้ <laughs> ยายหนูนิด สมกับที่เขาเรียกแมวขโมยจริง ราดน้ำจิ้ม <laughs> หลอนเผ็ด หล่อนข้าไปชิ้นหนึ่งหล่อนพยายามถ้ากินถ้าหมดก็คือกลับมา เป็นแมวที่ชอบกินไก่ ดีแล้วราดน้ำจิ้มไปอันนี้ไว้มันก็เผ็ด หล่อนก็ พักอยู่ <laughs> หล่อนก็กินต่อไม่ได้นะหล่อนก็เป่าปาก ก็เลยเอาอันนี้เพิ่มให้เขานี่ โอ้ยหนูนิดตลก อ่ะที่เราชอบซื้ออะไรเขาจะถามว่าเอา เนี่ยทำแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมละเอียดนะร้านนี้ ขิงซอยเนาะกินอาหารให้เป็นยาจริงๆมันก็มีในน้ำจิ้มแล้วล่ะขิงบดน่ะแต่ว่า เพิ่มเข้าไปอีก จริงๆเราจะไม่เอาก็ได้นะแต่ว่าเราก็บอกว่าเอาเพราะว่าอะไรเนี่ย ถ้าไปกินที่ร้านก็จะให้เยอะกว่านี้เป็นพริกจินดาซอยนะอันนี้เราจะมาปลูกต่อนะคะ <laughs> เราก็เลยต้องขอเข้ามาด้วยอ่ะ ผมเผากระเซาะกระเซิงเอามากินด้วยกันค่ะ ยายหนูนิดเกือบขโมยสมกับที่เขาเรียกแมวขโมยจริงๆเนาะ <laughs> ถ้ายังไม่ราดน้ำจิ้มไว้นี่เสร็จหล่อนกินด้วยกันนะคะเจ้านี้ถือว่าเด็ดได้คอมเมนต์ <laughs> 10ร้านที่แนะนำข้าวมันไก่ถูกปากนะคะ อันนี้วันนี้สั่งพิเศษก็คือไก่ต้มกับไก่ทอดผสมกันพูดเรื่องอะไรอ๋อเกษตรอินทรีย์นะคะบ้านเล็กสีฟ้าน่ะ <laughs> บ้านสวนมุกกี้2020เพื่อนๆทางบ้านแดงนะคะจะแวะไป แวะเวียน กันก็ยินดีนะคะหรือเพื่อนจาก บ้านสีฟ้าจะแวะมา พยาบาลปลูกพยาบาลทำสวนเปลี่ยนจากพยาบาลปลูกผักเป็นพยาบาลทำสวนนะคะเพราะว่าเรามองว่าเราไม่ได้ปลูกผักอย่างเดียวนะมันก็จะมีหมักดินทำปุ๋ยถอนหญ้า <laughs> วัชพืชมาทำปุ๋ยหมักพืชสวนแล้วก็ ปลูกผักปลอดสารปลูกไม้ประดับด้วยนะคะมีไม้ประดับด้วยนะไม่ได้ปลูกแต่ผักเนาะก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นพยาบาลทำสวนนะคะคืองานทำสวนงานสวนนี่ก็หลากหลายวาไรตี้อยู่แล้วนะไม่หวาดไม่ไหว <laughs> ตะพื้ตะพือ ยิ่งช่วงเนี้ยก็จะพืชเยอะ เอากินด้วยกันนะคะ บางทีไปเขาก็ปิดนะไปก็เสียเที่ยว แต่ส่วนใหญ่เขาจะเปิดอยู่ อร่อยใช้ได้นะคะ สะอาดสะอ้าน ก็ คอนเทนต์คอนเซปต์คลิปนี้ก็คือ พยายามใช้ ภาชนะจากบ้านนะคะ ปิ่นโตเถาเล็ก3ชั้น ว่ากล่องแบบนี้เวลาไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย ถึงร้านไหนเขาไม่ได้ลดให้เรา5บาท10บาทมันก็10บาทก็เยอะลดไป <laughs> 5บาทนะ แต่ถ้าคุณเอาแก้วเก็บความเย็นมาซื้อกาแฟมาซื้อชาที่ร้านเนี่ยจะลดให้2บาทนะคะ <laughs> 2บาทนี่คือ ไอ้ค่านี่แหละคอสค่าแก้วจริงๆมันต้องเติมน้ำมันไปซื้อในเมืองนะแต่ว่า <laughs> ลดให้เหมาจ่ายเป็น2บาท ลดให้2บาทเนี่ยถามว่ามันไปใช้อะไรได้2บาท คุณมาซื้อ5ครั้งมันก็เป็น10บาทแล้วนะส่วนลดก็ไปให้ลูกหลานหยอดกระปุกแต่ที่แน่ๆคือจะได้ความอิ่มเอมภาคภูมิใจว่าเราได้ช่วยกันลดโลกร้อนนะคะพยายามนะ ใช้ซ้ำของให้มากที่สุดแล้วก็ <coughs> พยายาม เนี่ยถ้าคุณอย่างเงี้ยคุณช่วยกันคนละนิดละหน่อย เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกว่าโลกร้อนแล้วไม่เรียกโลกระอุใช้คำนี้โลกเดือดโลกระอุก็คือหน้าร้อนมันจะอุณหภูมิสูงขึ้นทุกปีทุกปีแม้แต่ ประเทศโซนยุโรปที่เป็น หิมะตกหรือว่า มีน้ำแข็งขั้วโลกอะไรมันก็เริ่มละลายจากภาวะเนี่ยโลกร้อนนะคะมันกระทบไปทั่วโลกนะทุกหย่อมหญ้านะคุณเราอย่าคิดว่าเราอยู่ห่างไกล จะไม่มีน้ำท่วมโลกสักวันหนึ่งนะคะเพราะว่าโลกมันหมุนรอบตัวเองนะเรา ก็ต้องได้รับผลกระทบอยู่ดีนะอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทุกปี เปิดแอร์เราก็ต้องไม่เปิดแอร์ก็อยู่ไม่ได้พัดลมก็อยู่ยากนะหน้าร้อนเดี๋ยวนี้ก็เลยเนี่ยค่ะมาช่วยกันนะอย่างน้อยก็ได้ความภูมิใจนะผู้ชมช่วยกัน เพราะว่าธรรมชาติมันถูกมนุษย์ เผาผลาญตะบี้ตะบันเนาะตะพึดตะพือเนี่ย ต้นไม้ลดลง การผลิตอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ย พลาสติก ว่าบรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์เนี่ยใครที่ทำการค้าการขายอยากให้ concern นิดนึงช่วยกันนิดนึงอย่างแก้วกาแฟเนี่ยเราพยายามใช้แก้วกระดาษนะคะ แก้วกาแฟสด16ออนซ์เนี่ยใช้แก้วกระดาษทีนี้ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีไซส์20 22ออนซ์เนาะแก้วกระดาษอะนะ แต่ทีเนี้ยเขาก็เลิกทำเพราะว่า มันจะขายไม่ดีเท่าแก้วพลาสติกใสแก้วพลาสติกใสมันจะมองเห็นสีสันของเครื่องดื่มเนาะมันก็จะดูเวลาทำโฆษณานั่นนี่โน่นคนก็จะนิยมแต่ทีเนี้ย เราก็มองว่ามันเป็นวัสดุโลกร้อนเราก็พยายามเนี่ยแก้วเหลือใช้ที่ลูกค้าทิ้งไว้แถวนี้หรือว่าเราดื่มแล้วเราก็พยายามเอามา reuse เอามาเพาะกล้าต้นไม้ เจาะรูใช้หัวแรงไฟฟ้าเจาะรูระบาย คือใช้ซ้ำไม่พอก็คือใช้ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเราก็พยายามใช้แก้วกระดาษแต่ทีนี้ เมนูเย็นพวกชาพวกนมพวกเครื่องดื่มอื่นๆที่ไม่ใช่กาแฟสดน่ะเราจะใช้แก้ว20ออนซ์ซึ่ง20ออนซ์แก้วกระดาษเนี่ย ยังต้องไปดันด้นหาอีกว่าร้านไหนขายนะคะหนูนิดหนูนิดหนูนิดอย่าไปยุ่งกับสิงสาหนูนิดเมื่อวานนี้ก็เกือบ ขยุ่มไอ้ นกน้อยๆที่ตกจากรังอ่อนน่ะดีมองเห็นทัน ก็เลยย้ายไปอยู่ข้างหลังแล้ว แดดร่มลมตกไปดูก็ไม่เห็นเขาแล้วเอาน้ำกรอกปากกรอกอะไรก็คง จะเหลือรอดอยู่แล้วหนูนิดหนูนิด ตามสัญชาตญาณนักล่าดูซิให้อาหารไป3 รอบแล้วนี่กินก็ไม่หมดอีกหนูนิด เธอมากินของเธอให้หมดเดี๋ยวนี้เลย พูดกับแมวปวดหัวโอเคนะคะก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะอันนี้ก็ เนี่ยร้านขายข้าวมันไก่อยู่เยื้องๆกับร้านโชห่วยเยื้องกับ ร้านไทคูนเนี่ยนะ <laughs> ร้านเฮงข้าวมันไก่อ่ะพูดให้เครดิตเขาหน่อยนะ ไม่น่าจะโดนแบนนะ ก็เนี่ยค่ะ อีกคำหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย เราก็จะพยายามใช้แก้วกระดาษนะหลอดดูดกระดาษไม่มีนะหรือมันมีขายเดี๋ยวดูก่อนจะเป็นหลอดพลาสติก ใช้ให้น้อยแล้วก็เท่าที่จำเป็นนะพยายาม reuse แล้วก็ ใช้ ภาชนะจากบ้านไปซื้อของอะไรข้าวซื้อ ไปห้างก็ถุงหิ้ว คุณพ่อบ้านฉันไปห้างทีไรได้ถุง ใหม่กลับมาทุกที ใบ5 บาทเอง คนที่ขายเนาะแคชเชียร์อยู่เคาน์เตอร์เขาก็เชียร์ของขาย5 บาทเองค่ะ ค่ะก็ไม่ได้ติว่าแพงนะแต่ว่ามันไปทีไรก็ได้กลับมาได้กลับมาเนอะออกมา แทนที่คุณจะเอาอันเก่าที่คุณซื้อแล้วอ่ะ มันเป็นใยนั่นนะคะใยธรรมชาติอยู่แต่มันก็เป็นสีนะเป็นเคมีก็จะสีม่วงสีแดงสีอะไรของเขา ที่เมืองนอกนะ อังกฤษออสเตรเลีย ที่เคยไปอ่ะ เขาก็จะมีถุง บ้านเราก็มีแต่บ้านเราก็จะค่อนข้างแพงเหมือนห้างใหญ่อ่ะห้างสีแดงอ่ะ ถุงนั้นอ่ะ บ้านเราขายแพงกว่าเมืองนอกอีกนะ <laughs> รู้ไหม35-40 บาทเมืองนอกอ่ะ ถุงใหญ่ๆอ่ะโอ้ดิฉันเคยแบกทำไมไปห้าง ที่อังกฤษอ่ะไปเที่ยวบ้านคุณป้าบ้านอ่ะ ก็คือ ไม่ถึง2 ปอนด์2 ปอนด์นั้นก็40 กว่าบาท80เนาะ อาจจะประมาณไม่ถึงปอนด์ดีนะปอนด์หนึ่งก็44-45 บาท มันไม่ถึงปอนด์นะผู้ชมมันประมาณ นั่นแหละถูกก็แล้วกันไม่ถึง50 บาทนะถุงเบ้อเร่อเลยนะแล้วก็แข็งแรงนะ เป็นแบบเคลือบพลาสติกอย่างดีอ่ะก็ทำอ่ะ reuse ได้นะคะโอเคฝากไว้แค่นี้แล้วกันมันคลิปมันยาวมากแล้วนะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะบ้านแดงพยาบาลทำสวน บ้านสีฟ้าบ้านเล็กแล้วกันเนาะเพจย่อย บ้านสวนมูกี้2020ถ้าเป็นเพจหลักก็อีกเป็นชื่อภาษาอังกฤษอีกช่องหนึ่งเอาเถอะมันจำยากเอาแค่นี้แล้วกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนฝูงนะคนที่รักเกษตรอินทรีย์ชอบ คอนเซปต์ที่จะ ช่วยกันรักษาโลกใบนี้นะให้มันน่าอยู่เป็นนานๆเพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะคะ Save the world นั่นเองนะคะโอเคบ๊ายบายนะคะ Take care ดูแลสุขภาพ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่เดี๋ยวต้องไปรีบให้อาหารรีบกินแล้วรีบไปหาลูกๆนะคะบ๊ายบาย